สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
พิธีพุทธาภิเษกองค์ท้าวเวสสุวรรณให้ประชาชนมาสักการะขอพร และเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัด โดยจัดให้มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีพุทธาเทวาภิเษกแบบพราหมณ์เพื่อความเป็นสิริมงคล โดยได้ร่วมกันจัดสร้างขึ้นทางด้านทิศตะวันออกของพื้นที่ เพื่อให้เป็นสถานที่ยึดเหนี่ยว และเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชนทั้งในและนอกพื้นที่ อีกทั้งให้พื้นที่แห่งนี้เกิดเป็นสิริมงคลสถาน โดยปีหน้ามีโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ตลาดเพื่อให้เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดด้วยค่ะ
เราจะสร้างนี่ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าความต้องการของชุมชน คือปกติแล้วเนี่ยพื้นที่เนี่ยเราเป็นพื้นที่ที่เป็นตลาดเนาะเป็นตลาดแล้วผู้คนมาก ส่วนใหญ่ก็เป็นแม่ค้าพวกทำมาหากิน ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะหาที่พึ่งทางใจอ่ะส่วนใหญ่ก็เราจะสังเกตได้ว่าชอบจะไปที่วัดกลางสมุทรสงครามนะครับ เพื่อที่จะไปกราบไหว้ขอพรนะครับ เกี่ยวเรื่องการค้าอะไรต่างๆเนี่ย คราวนี้เราก็มีความคิดว่าตรงเนี้ยเรามีความต้องการที่จะกราบไหว้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราเลยมีแนวคิดว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นเทพเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนเนี่ยคาดหวังแล้วก็อยากจะขอพร เราก็เลยสร้างขึ้นมาเพื่อให้เป็นสิริมงคลกับสถานที่เราด้วย แล้วให้ชาวบ้านเนี่ยหรือพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยสามารถมากราบไหว้ขอพรตามที่เขาต้องการนะครับ และสำคัญที่สุดก็คือเราต้องการที่จะให้เป็นพื้นที่เป็นมงคลสถาน เพื่อให้เป็นเหมือนกับว่าสร้างบุญนะครับ สร้างบุญจนสามารถที่จะนำรายได้เนี่ยไปใช้ในสาธารณกุศลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการศึกษา หรือมีโครงการหนึ่งที่ร่วมหรือเราร่วมกับทางวัดไตรมิตรนะครับ คือเป็นโครงการเล่าเรียนหลวงนะครับของพระสงฆ์ไทยก็จะเกิดขึ้นที่นี่ด้วย
การพัฒนาของโครงการของเราอะนะครับ ตอนนี้ตลาดเรือบินของเราเนี่ยเปิดทำการมาได้ก็ปีนี้ก็คือเข้าปีที่ 8 แล้วนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้รับผลตอบรับที่ดีพอสมควรนะครับ ทีนี้ในปี 66 เนี่ยในปีหน้านะครับ เรามีโครงการที่จะ ปรับปรุงสถานที่นะครับภูมิทัศน์ปรับปรุงรูปแบบของตลาดเราในรูปแบบใหม่นะครับ เพื่อให้ทันกับยุคสมัยในตอนนี้นะครับครับก็คือตรงนี้เนี่ยก็คือจะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะครับของต้องเรียกว่าเป็นของจังหวัดสมุทรปราการเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ในพื้นที่ของเราเนี่ยเราเองเนี่ยเรามองเห็นศักยภาพของพื้นที่นะครับ เราเห็นว่า จังหวัดเราเนี่ยมีสนามบิน มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะครับ มีแหล่งธุรกิจนะครับสำคัญเลยตอนนี้เรากำลังว่าเอ้ยเราสร้างสิ่งที่มันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่เรียกแรงศรัทธาจากชุมชนได้จากมวลชนได้เนี่ยเราก็เลยว่าเอ้ยเราตกลงที่จะสร้างตรงนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นแหล่งดึงดูดลูกค้าอีกในทางหนึ่งครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ